ฮ่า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 ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
ไปสิไม่ไป
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผมปฏิบัติ
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสองหน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
รายงานสถานภาพเดี๋ยวนี้
ครับผม
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
เร็วคุ้มกันปีกด้วยไป
ทิ้งปืนเลยนี่เอามือวางบนหัว
หลบไป
โถ่ย
เข้าประจำที่
ผมจะนำเอง
โอ้ยโกรนทำไมพวกจะมาตอนนี้ฮะ
ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
แทรกซึมเข้าไป แล้วกำจัดพวกมันซะ ศัตรูล้มแล้ว
ถอยก่อน
ซ้าย25 Uncle Baker one ซ้าย25ลด50ยิงเพื่อหวังผลเปลี่ยน
ทราบแล้ว Uncle Baker one 147
เราเพ่นกันดีกว่านะ
ก็ลงมือเดี๋ยวนี้ทหารทุกนาย
ผมถูกยิงต้องการความช่วยเหลือ
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเอาละพักพวกไปต่อเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
เจอกันที่จุดนัดพบ
ให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่าน เอาล่ะพวกคุณขออยู่ตรงนี้นะ ผมจะไปคนเดียว
เรามาเพราะคุณต้องการยอดฝีมือครับผม
ช่วยตัวประกันได้แล้ว
ทราบแล้ว
แล้วก็ได้เจอกันอีกเร็วๆนี้
รับทราบเปลี่ยน
เอาละทุกคนรีบไปได้แล้ว
แม่งบ้าชิบหายเลย
เอาละเข้าประจำที่จำที่ได้ไหม
ฉันพอแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่